พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่สองพฤษภาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเจมส์อดิทันจิเคไฮ อังกฤษสหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าประทานหนทาง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบสาม ข้อเจ็ด ข้าพเจ้าจะกล่าวให้คิดถึงความรักมั่นคงแห่งพระเจ้า บรรดากิจการอันน่าสรรเสริญของพระเจ้า ตามบรรดาซึ่งพระเจ้าประทานแก่พวกเรา และความดียิ่งใหญ่ต่อวงของอิสราเอล ซึ่งพระองค์ทรงอนุมัติให้ตามพระกรุณาของพระองค์ ตามความรักมั่นคงอันอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ คุณเจมส์ อดิทันจิเคไฮ เป็นพยานว่า
ผมเติบโตขึ้นท่ามกลางความยากจนข้นแค้น และการศึกษาของผมคงจะสิ้นสุดที่ระดับประถมศึกษา แต่ด้วยความหลงใหลในการศึกษาและความรู้ ผมจึงทำงานเพื่อเก็บเงินเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษา ในสถาบันที่มีชื่อเสียงทางภาคตะวันตกของประเทศไนจีเรีย บ้านเกิดของผม สองปีในการศึกษาระดับมัธยมศึกษา เงินออมทั้งหมดของผมหมดไป และความหวังที่จะเรียนจบของผมได้พังทลายลง แต่แล้วพระเจ้าก็นำผู้คนเข้ามาในชีวิตของผมที่ช่วยผมให้ผ่านพ้นไปได้ อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนมัธยมศึกษาให้ทุนการศึกษาแก่ผม มิชชันนารีชาวอเมริกันสองท่าน ซึ่งรับใช้ในเมืองที่โรงเรียนตั้งอยู่ ให้การสนับสนุนผม และรับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาอื่นๆ ทั้งหมดของผม ผมจึงสามารถเรียนต่อผ่านทางทุนการศึกษาจากแหล่งต่างๆได้ ตอนนี้ผมมีปริญญาหลายใบ บุคคลทั้งสามท่านนี้ได้ยกระดับผมจากความยากจนมาเป็นผมในทุกวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นของผมเองที่จดจ่ออยู่ที่เป้าหมายและความสัตย์ซื่อของชุมชนที่ช่วยเหลือผม พระเจ้าทรงเปิดหนทางให้แก่ผม ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า เราจำเป็นต้องมีความเชื่อและความศรัทธาในพระสัญญาของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อข้าพเจ้าสนับสนุนผู้อื่น ก็ได้ช่วยพระเจ้าดูแลพวกเขา และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อคนที่ได้ช่วยเหลือเราให้บรรลุเป้าหมาย ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณที่ทรงส่งผู้ช่วยเหลือให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในขณะที่ข้าพระองค์ทั้งหลายสิ้นหวัง ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายช่วยเหลือผู้อื่นเช่นเดียวกับที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับการช่วยเหลือ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ